ก็ทริปเบียร์ช้างนะครับ ตีสี่ครึ่งก็ออกเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับ จากอยุธยาขึ้นรถตู้ไปนะครับ ไปถึงประมาณเกินก่อนหกโมงนิดนึง เขาก็ให้ขึ้นเช็คอินที่เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวนี้เขาให้เช็คกระเป๋าด้วยดูภาพ ให้รู้เลยว่ากระเป๋าขึ้น แล้วก็รอบของผมก็เป็นเกตเจ็ดสิบสอง แล้วก็ไป flight ของ Air Asia นะครับ ออกแปดโมง เพื่อจะบินไปอุดรธานีนะครับ อุดรธานีก็เป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ไปถึงก็แค่ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ แล้วก็ออกไปกินข้าวต่อนะครับ
มีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นนะคะเพราะว่า
ช่วงเช้าแล้วเขาก็เลี้ยงอาหาร แบบสไตล์อุดรนะครับก็จะมีสไตล์เวียดนามมาปนนะครับ
เอ่อในหลายๆเคสที่เรา
จะเป็นร้านนี้ครับ Morning House นะครับ ก็จะมีไข่กระทะ แล้วก็มีข้าวเปียก และมีพวกขนมปังนะครับ ก็เรียกว่า อร่อยทุกอย่างครับร้านนี้นะครับ แล้วก็ร้านนี้ตกแต่งสวยน่ารักมากๆด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก สไตล์แบบวินเทจ คอตเทจนะครับ กระท่อมเล็กๆ มีสองชั้นนะครับ น่ารักมากร้านนี้นะครับ ก็ถ่ายรูปร่วมกับเจ้าของร้านด้วย จากนั้นเราก็เดินทางไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่หนึ่งก็คือคำชะโนดนะครับ ไปที่คำชะโนด อันนี้ฮะ คำชะโนดก็คือเป็นเกาะที่อยู่เขาเรียกกลางนาครับ เกาะกลางนา มีน้ำล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีต้นชะโนดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นชะโนดก็คล้ายๆกับต้น ต้น ต้นตาด ต้นพวกตระกูลปาล์มนะครับ สูงๆได้ แล้วก็มีเตี้ยได้มีหนามๆนะครับ
จุดกำลังปล่อยปลาให้อาหารปลาอยู่นะครับ
ก่อนเข้าเขาให้ถอดรองเท้าก่อนด้วยนะ
ปลาเข้าไปร่วมทำพิธีกับพ่อจ้ำแม่พราหมณ์ด้านในวังบวงสรวงคำชะโนด
ทุกคนต้องเดินเท้าเปล่าไปนะครับหรือบางคนก็สวมถุงเท้า แล้วก็มีชุด
นะครับ ถ้าท่านวัดไปด้วยนะครับ
กราบไหว้นะครับ แค่ห้าสิบบาทเอง
ก็ปล่อยนะครับผม
บางคนก็
ท่านใดที่ยังไม่มี
เขาก็เช่า เขาก็ อ่า เช่าเป็นชุด
ก่อนอื่นเลยนะผมทางคณะกรรมการศูนย์วิสาหกิจของทางวัดนะครับ
ใหญ่ๆนะครับสำหรับคนที่นับถือ
ก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ก็ไปขอพ่อปู่กันนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นลักษณะบึงน้ำ เป็น เป็นเกาะอยู่กลาง กลางนาว่าง่ายๆ แล้วก็มีบึงล้อมรอบนะครับ ก็มีสะพานทอดตัวยาวไปครับ สร้างแบบคนเยอะมากนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ต้นลักษณะต้นชะโนดนะครับ สูงชะลูดอย่างนี้เลยนะครับ สูงเหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ก็มีคนไปกราบไหว้ เขาก็มีทำพิธีเป็นชุดๆไปนะครับ นี่ครับ พ่อปู่นะครับ แล้วก็ให้เดินรอบเกาะนะครับ มีต้นมะเดื่อยักษ์ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ รอบหนึ่งก็ไม่ ไม่ยาวเท่าไหร่ครับ ประมาณน่าสักสาม สองสามร้อยเมตรนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็มีค่อนข้าง ค่อนข้างครึ้ม ค่อนข้าง เขาเรียกว่าคล้ายๆป่าดูสมบูรณ์นะครับ ก็มีทางเดินเป็นทางเดินไม้นะครับ ล้อมรอบนะครับ ก็มีต้นชะโนดขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็มีต้นมะเดื่อด้วย มีต้นมะเดื่อยักษ์ มีลูกเต็มเลยนะครับ หน้านี้ออกลูกเต็มเลย แล้วทางเดินไม้ก็ค่อนข้างทำ มีซ่อมแซมบ้างบางจุดนะครับ ค่อนค่อนข้างทำใหม่ บางคนที่เขาเคยมาเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำทางเดินดีมาก เมื่อก่อน เป็นสะพานไม้แล้วก็มีต่อเป็นดินเลยครับ เดี๋ยวนี้เป็นสะพานไม้ล้อมรอบแล้ว อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างโลกบาดาลกับโลก โลกข้างบนนะครับ เป็นจุดทางเชื่อมต่อที่พญานาคจะขึ้นมานะครับ มาตั้งมีตั้งเหรียญกันด้วยนะ ฝึกสมาธิ นะครับ นี่ลักษณะต้นชะโนดนะครับ ดูต้นเล็กๆก็เป็นอย่างนี้ครับ มีหนามๆส่วนต้นใหญ่ๆสูงๆก็จะเป็นสูงชะลูดด้วยนะครับ ถ่ายรูปกับ พานบายศรี ก็ปล่อยปลาหมอนิดนึง เอาเคล็ดเป็นการรักษา สุนัขที่กำลังไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์อยู่นะครับ สุนัขอ่านี่ไฮไลท์อย่างหนึ่งหวยพ่อค้าหวยแม่ค้าหวยเยอะมากที่นี่ครับ ก็ได้เลขมาเลขสองเลขนะครับ เดินทางไปสองชั่วโมงนะครับ ไปที่ตำหนักพ่อปู่อือลือนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนตอนเย็นนะครับ ไปกราบไหว้สักหน่อยเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางขึ้น ขึ้นถ้ำนาคากันนะครับ กราบไหว้สักหน่อยก่อนเข้าโรงแรม ก็แวะเซเว่นนิดนึง เพราะว่าจะไปที่ บึงโขงหลงนะครับ ซึ่งรอบๆไม่น่าจะมี
ฉันจะคอยดู
อะไรขายนะครับ นี่พักที่โรงแรมนี้นะครับ โรงแรม Scenery Lake Resort นะครับ ก็ สร้างใหม่แล้วก็ห้องใหม่ดีนะครับ เพื่อเตรียม พรุ่งนี้นะครับ เตรียมขึ้นถ้ำนาคา ไปกับ สี่ ชั่วโมง